นี่ครับเป็นยาฆ่ายุงนะครับ ยาฆ่ายุงครับ
มันออกมันออกแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ออกอ่ะ
เออออกแล้วครับ
ข้างบ้านโดนแจ้งตำรวจ
อ่ะถ่ายถ่ายเดี๋ยวนะมึงดูผ่านกล้องดีๆดิดูผ่านกล้องดิ สวัสดีครับผมน้าบอยภูผายางยนต์วันนี้ผมได้สั่งยาพ่นกันยุงนะครับผมก็ได้สั่งไปชุดหนึ่งนะครับวันนี้ ผมจะมาทดลองใช้กันนะครับจะมาลองแกะแล้วก็ลองพ่นกันดูว่า จะสามารถทำได้ไหมนะครับ พัสดุก็เพิ่งมาถึงนะครับมาถึงปุ๊บก็จะลองแกะดูเลยนะครับอ่ะมามา เนี่ยนะครับเพิ่งส่งมาถึงแบบสดๆนะฮะ มาดูกันนะฮะกล่องนี้มีมูลค่าอยู่ พันแปดร้อย นะครับ พันแปดร้อย บาทนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็น่าจะเป็นกระบอกพ่นนะครับ บอกก่อนเลยนะผมยังไม่เคย ยังไม่เคยใช้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่สั่งเข้ามานะครับก็จะมาทดสอบดูนะครับมาลองดูนะครับ เป็นกระบอกพ่นนะครับอันที่สองนะครับ โอเคเป็นน้ำยา อันที่สองเนี่ยครับเป็นน้ำยา นะครับ ฆ่ายุงเนี่ยยุง นะครับอ่ะมาดู แล้วก็มีมาอีกสามกระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแก๊สนะครับ สามกระป๋อง ให้แก๊สมาสามกระป๋อง นะครับ แก๊สมานะครับสามกระป๋องอ่ะมา มาเรามาทำตามเขา เขาบอกว่าวิธีใช้งาน วิธีการใช้งานอย่างละเอียดหนึ่ง อัตราส่วนผสมที่แนะนำต่อหนึ่งครั้งคือน้ำยายี่สิบซีซีใส่ถังใส่น้ำเปล่าสี่สิบซีซี แล้วก็มีน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตร นะครับมีอยู่สามส่วนเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันดีเซลกันโดยจะไปดูดเอาที่ที่รถผมนะครับไปดูดเอาที่มิวเซเว่น ไปเราไปเอาน้ำมันกัน มา ไปเราไปเอาน้ำมันกัน เสียไปคือเก่าได้ล่ะโมเมนต์ว่า ขับไปได้หอดเครื่องทางแล้วก็เรียบร้อย เราก็จะได้น้ำมันแล้วนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ดีเซล Blue Power ไปได้แล้วก็ไป เปิดเรียบร้อยนะครับ เอาหนึ่งฝาเลยครับหนึ่งฝาเลยสลิงไม่ไม่ใช้แล้วแหละ ขี้เกียจ หนึ่งฝานะครับ ปั๊บ ปิดฝาแล้วก็เอาน้ำน้ำผมเขาบอกว่า น้ำยายี่สิบซีซีใช้น้ำเปล่าสี่สิบซีซีก็คือก็คือครึ่งหนึ่งของน้ำยาก็คืออันนี้น่าจะสองฝาสองฝาผมก็จะคำนวณเอาประมาณสักครึ่งหนึ่งของตัวนี้ เป๊ะ คำนวณโดยสายตา อ่าแล้วก็ คนๆให้เข้ากันมันเป็นตอนนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีสีน้ำนมแล้วนะฮะชัดไหม เปลี่ยนเป็นสีนมแล้วนะฮะสีนมเหมือนนมเลย แล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขย่าให้เข้ากันน้ำยาจะเปลี่ยนเป็นสีนมจากนั้นใส่น้ำมันดีเซลหนึ่งลิตรเขย่าน้ำยาให้เข้ากันอ่ะใส่น้ำยาหนึ่งลิตรนี่ประมาณหนึ่งลิตร ผมก็จะใส่เลย นะครับ อืม หนึ่งลิตรนะครับ โอเคมั่นใจว่าเข้ากันดีแล้ว ปั๊บ วางไว้ แล้วก็ ประกอบ เอาอันนี้มาใส่เหมือนเดิม ใส่ลงไปลงไป ปั๊บ แล้วก็หมุนดีๆ อ่ะหมุนกันหมุนกัน อ่ะ โอเค หมุนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาแก๊ส แก๊สมาใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่แก๊สนี่แก๊สก็ต้องเปิดหัวมันเปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อแค่นี้นะครับ แก๊สเปิดหัวเมื่อกี้ไปดูไปดูมาแล้วเขาบอกว่าให้ใส่ตรงให้ตรงล็อกมันนะครับจะมันจะมีล็อกมันอยู่ปั๊บนี่ครับ ตรงล็อก เดี๋ยวก่อนนะ ขยับมา ตรงล็อกมัน อ่ะโอเค อ่ะนี่นะครับปั๊มลมนี่ครับเขาว่าให้อัดลมเนี่ยประมาณสัก สิบห้าครั้งหรือว่า หรือว่ามันพอดีพอเหมาะมืออย่าอย่าอัดแรงมากไปนะครับ พอดีมือนะครับอ่า อ่านี่มือผมพอดีแล้ว อ่ะทีนี้ผมก็จะเปิดแก๊สนะครับเปิดแก๊ส นี่เสียงเปิดแก๊สนะครับเปิดแก๊สปั๊บ แล้วก็มันจะมีน้ำหกมาเพราะว่าน้ำมันดันอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าที่เผาให้ร้อนก่อนนะครับ โอ้ยอันนี้อันนี้แสดงว่าน้ำ แรงดันมันเยอะอยู่นะครับที่น้ำมันหกเนี่ยเพราะว่าผม แรงดันเมื่อกี้เยอะไปนะครับโอเค นี่นะครับผมจะเริ่มค่อยๆปล่อยน้ำยาดูนะครับ นี่ครับเริ่มปล่อยน้ำยาแล้วนะฮะเริ่มปล่อยน้ำยาแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้วฮะ เริ่มร้อนแล้วนะครับเริ่มร้อนนะครับทีนี้ผมจะ ก็จะปล่อยตามทันไหมเนี่ย อืม
ไอ้ไอ้
เอามาตามไม่ทันตามไม่ทัน เอามานะมามาตามไม่ทันแล้ว นี่ครับเป็นยาฆ่ายุงนะครับ ยาฆ่ายุงครับ
ให้มันออกมันออกแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ออกอ่ะ
เออออกแล้วครับ
เดี๋ยวข้างบ้านโดนแจ้งตำรวจ
<laughs> ชัดเปล่าชัดเปล่า โอ้โหเนี่ยครับเป็น พ่นยุงเนี่ยครับก็ปรากฏว่าเวลาเราจะปิดนะครับผมก็จะปิดแค่แก๊สตรงนี้นะครับปิดแค่แก๊สตรงนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ปิดแค่แก๊สก็พอนะฮะ นี่ครับก็ได้สั่งซื้อมาเป็นการใช้ครั้งแรกนะฮะปรากฏว่าโอเค พ่นควันออกเยอะมากแต่ว่ายุงจะตายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอดูอีกสัก สิบห้านาทีน่าจะรู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเราจะพักเครื่องไว้ก่อนนะครับโอเคสำหรับวิธีการใช้เครื่องพ่นยุง ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีของเล่นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้าเนาะโอเคบ๊ายบาย